มันกว้างมาก กว้างขนาดไหนล่ะคะ เราสามารถจัดซุมบ้าในห้องนี้ได้นะคะ อาจจะเป็นโรงเรียนแรกเลยนะคะ ที่มีแอลกอฮอล์ขายอยู่ในโรงเรียนนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะก็มีกฎเหมือนกันเนาะว่า ใครดื่มได้บ้างนะคะ มาอยู่ที่นี่ไม่ต้องกลัวอดค่ะ มีอาหารให้ครบ 3 มื้อนะคะ แล้วก็เป็นบุฟเฟ่ระดับโรงแรมค่ะ ตอนนี้นะคะคิมก็อยู่ในโซนของ Dining Area ของ Joyful Education Center นะคะ ซึ่งเขาจะมีอาหารเป็นบุฟเฟ่ให้ทั้งหมดเลยนะคะ 3 มื้อเช้ากลางวันเย็นนะคะ ซึ่งนักเรียนทุกคนที่เรียนที่นี่ก็จะต้องมาทานอาหารที่ตรงนี้นะคะ เป็นในส่วนของโรงแรม T Shine Hotel ด้วยนะคะ ด้านหลัง ก็จะมีลายอาหารที่เป็นแบบโรงแรมเลยนะคะ ทุกคนมาอยู่ที่นี่ไม่ต้องกลัวอดค่ะ มีอาหารให้ครบ 3 มื้อนะคะ แล้วก็เป็นบุฟเฟ่ระดับโรงแรมค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะคิมก็อยู่ในห้องพักของสถาบัน Joyful นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นห้องพักแบบ 2 เตียง แล้วก็สามารถทำเป็นแบบ 3 เตียงได้นะคะ โดยที่อันนี้เป็นห้องโชว์รูมนะคะ ห้องตัวอย่างเนาะ ก็จะมีแค่ 2 เตียง แต่ว่าจริงๆสามารถพักได้ 3 คนก็ได้นะคะ ทางโรงเรียนก็จะเอาเตียงที่ 3 นะคะ มาตั้งให้เนาะ แล้วก็ จะมีทีวีให้นะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้งให้นะคะในภายในก็จะเป็นแอร์แบบนี้นะคะ ทุกคนเป็นแอร์แบบปกติทั่วไปที่เราเห็นที่บ้านนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีโต๊ะให้อีกหนึ่งตัวนะคะ ก็ไม่เชิงโต๊ะหรอกก็คือเป็นที่วางของนะคะ แล้วก็มีตู้เย็นให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีตู้เสื้อผ้าให้แล้วเช่นกันนะคะ ภายในนะคะก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ อย่างที่บอกเนาะว่า เป็น Facility แบบโรงแรมนะคะ ห้องน้ำก็จะมีทุกอย่างเลยนะคะ มี ผ้าเปลี่ยนให้นะคะทุกวันนะคะ ถ้าต้องการเปลี่ยนเนาะ แล้วก็มีพวก travel kit นะคะสำหรับห้องอาบน้ำเนาะ ที่สำคัญคือแยกโซนเปียกนะคะ แล้วก็โซนแห้งด้วยเช่นกันเนาะ มี rain shower แบบนี้นะคะ มี shower ปกตินะคะ แล้วก็มีทั้งน้ำอุ่นน้ำเย็นนะคะ แถมมีแชมพู conditioner แล้วก็ bath gel ให้เรียบร้อยแล้วเติมไม่อั้นนะคะ ใครมาเรียนที่ Joyful ก็ไม่จำเป็นต้องพกมาเนาะโรงเรียนมีให้นะคะ แต่ว่าที่นี่นะคะไม่มีสายฉีดชำระเนาะ แต่มีไดร์เป่าผมให้ มีผ้าเช็ดตัวเปลี่ยนให้สามารถเปลี่ยนได้ทุกวันนะคะ และนี่ก็คือห้องแบบ 2 เตียงหรือ 3 เตียงของ Joyful ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะคิมก็อยู่ในห้อง Single Bedroom นะคะ ซึ่งขนาดห้องก็ไม่ได้ต่างจากห้อง Two Bed เมื่อสักครู่นี้นะคะ แทบจะเท่ากันเลยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นก็คือเตียงค่ะ อันนี้จะเป็น Queen Bed นะคะ เหมาะสำหรับนักเรียนคนไหนนะคะ ที่อยากจะมา เรียนที่ Joyful แล้วอยากอยู่คนเดียวนะคะ ก็เอาห้องนี้ไปเลยค่ะ เต็มๆนะคะ อีกทางนะคะ ยังได้วิวสวยๆแบบนี้ด้วยค่ะทุกคน สุดยอดมากนะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้งให้นะคะ มีทีวีให้ มี โซนนะคะ เก้าอี้ สำหรับไว้พักผ่อนหย่อนใจให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีตู้เย็นนะคะ รวมไปถึงกาน้ำร้อนนะคะ ชุดชงชุดชานะคะ ที่นี่ก็มีตู้เซฟให้นะคะ มีตู้เสื้อผ้าพร้อมไม้แขวนเสื้อให้ด้วย แล้วก็มีตู้เย็นขนาดเล็กนะคะ ส่วนในห้องน้ำนะคะ ก็จะเหมือนห้องคู่เมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ก็มีชักโครกให้นะคะ อ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็ ภายในนะคะ มีเหมือนกันค่ะ มี rain shower ให้ มี ฝักบัวอาบน้ำนะคะ น้ำอุ่นน้ำเย็น bath gel แชมพู conditioner มีให้นักเรียนไม่ต้องเตรียมมานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ชุด ตัวนี้นะคะ ไดร์เป่าผมก็มีให้ ผ้าเช็ดตัว ผ้าพันหัวนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้ทุกวันนะคะ เป็นหนึ่งใน service พิเศษของ Joyful Education นะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในห้อง VIP Room ค่ะ ซึ่ง มันกว้างมาก กว้างขนาดไหนล่ะคะ เราสามารถจัดซุมบ้าในห้องนี้ได้นะคะ แต่ห้องนี้มีเพียงห้องเดียวในโซนของ T Shine Hotel นะคะ มีเพียงห้องเดียวค่ะ แล้วก็จัดไว้สำหรับครอบครัวนะคะ 4 คน ถึง 6 คนเท่านั้นนะคะ ถ้ามาคนเดียวไม่สามารถนอนห้องนี้ได้นะคะ ถามว่าทำไม เพราะว่าพื้นที่มันกว้างเกินอ่ะคุณน้าดูสิ มีโซฟาสบายๆด้วยนะคะ แล้วก็มีโต๊ะให้ทานอาหารนะคะ แถมยังได้ 2 ตู้เย็นนะคะไปเลย ก็คือตู้เย็นใหญ่ตู้หนึ่ง ตู้เย็นเล็กตู้หนึ่ง แล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศด้วยนะคะ ที่สำคัญนี่มีซิงค์เอาไว้ล้างจานนะคะ สามารถเก็บของได้เนาะ แล้วก็ ทีวีค่ะทุกคนจอใหญ่มาก โอ้โห สุดยอด แล้วก็มีพัดลมนะคะ ถัดไปนะคะเป็นห้องนอนเนาะซึ่งห้องนอนอย่างที่บอกค่ะว่า เรามีให้ทั้งหมดนะคะ ต้องเป็น 4 คนเท่านั้น เพราะว่าเราเตรียมไว้ให้2เตียงใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ และในห้องนะคะก็มีทีวีด้วยเช่นกันนะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็มีในส่วนของที่ใส่เสื้อผ้านะคะ ก็คือสามารถแขวนเสื้อผ้าตรงนี้ได้นะคะ หากมากันมากกว่า 4 คนนะคะ ก็จะใช้พื้นที่บริเวณนี้แหละค่ะ ในการวางเตียงเนาะแต่อย่างที่บอกค่ะว่าต้องเป็นครอบครัวเดียวกันเท่านั้นนะคะ 4 คนขึ้นไปไม่เกิน 6 คนค่ะ และที่สำคัญเลยก็คือ ห้องน้ำใหญ่มาก แยกโซนเปียกโซนแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มี rain shower เหมือนกันค่ะ มีฝักบัวอาบน้ำมีครีมอาบน้ำแชมพูนะคะ แล้วก็conditioner น้ำอุ่นน้ำร้อนมีนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ชักโครกอย่างดีนะคะ แล้วก็อ่างล้างหน้านะคะ อย่างดีเช่นกันใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้แล้วไม่ต้องเตรียมมานะคะ และนี่ก็คือห้อง VIP room นะคะ มีห้องเดียวในตึกของ T Shine Hotel ค่ะ และนี่นะคะก็เป็น VIP Room 2 มีห้องเดียวในตึกนี้เช่นกันนะคะ ความเหมือนเลยก็คือมีพื้นที่ด้านหน้านะคะ ค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีตู้เย็นนะคะ มีไมโครเวฟ มีซิงค์ล้างจานอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ แต่ที่สำคัญค่ะ ห้องนี้นะคะถูก separate นะคะ แยกเตียงออกนะคะ มีห้องเล็กๆ 2 ห้องนะคะ นั่นก็คือ 1 เตียงใหญ่ใน 1 ห้องนะคะ ก็สามารถที่จะปิดประตูได้นะคะ เพิ่มความเป็นส่วนตัวเนาะ ซึ่งมันจะต่างจาก VIP Room 1 เนาะ แล้วก็มีอีกห้องนึงเช่นกันค่ะ นี่นะคะ เป็น 1 เตียงใหญ่เช่นกันก็ 4 member ขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีที่สำคัญเลยเครื่องกรองอากาศค่ะนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ ก็จะเล็กกว่าห้องเมื่อกี้หน่อยนึงนะคะ แต่ก็มีความกว้างขวางอยู่นะคะ มีในส่วนของชักโครกนะคะ อ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็ rain shower แล้วก็เป็นฝักบัวนะคะ แล้วก็มี ไดร์เป่าผมให้เรียบร้อยนะคะ ผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหัวเปลี่ยนได้ทุกวันนะคะ ลงแจ้งแม่บ้านได้เลยนะคะ มีโต๊ะทานอาหาร อย่างที่บอกค่ะว่าเหมือน VIP room 1 เป๊ะเลย แต่แค่มีแยกห้อง 2 ห้องนอนนะคะสำหรับใครนะคะที่ดูวิดีโอนี้แล้วสนใจอยากจะมาพักห้องนี้ แนะนำว่าต้องรีบจองนะคะ แล้วก็มีห้องเดียวในตึกนะคะ แล้วก็ต้องมาลงเรียนนะคะ มากกว่า 4 คนขึ้นไปเป็น Member Family นะคะ ก็คือเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ 4 คนขึ้นไปนะคะ 2 คนไม่ได้ 3 คนไม่ได้นะคะ ต้อง 4 คนขึ้นไปเท่านั้นค่ะ ตอนนี้นะคะคิมก็อยู่ที่ชั้น 8 นะคะ เป็นชั้น rooftop ของโรงแรม T Shine Hotel นะคะ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของJoyful Education นะคะ ซึ่งภายในนะคะก็จะเป็นเหมือนร้านอาหารนะคะ ทุกคนมี เมนูอาหารนะคะ แล้วก็เมนูเครื่องดื่มนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นโรงเรียนแรกเลยนะคะ ที่มีแอลกอฮอล์ขายอยู่ในโรงเรียนนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะก็มีกฎเหมือนกันเนาะว่า ใครดื่มได้บ้างนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นในส่วนของ ที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะของนักเรียนเนาะไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของครอบครัวนะคะ หรือแม้แต่ในรูปแบบของindividual เองก็สามารถขึ้นมาพักผ่อนหย่อนใจบนนี้ได้นะคะ และด้านหลังนะคะก็จะเป็นในส่วนของวิวสวยๆนะคะ รวมไปถึงถ้าช่วงไหนเป็น peak season นะคะ ที่นี่ก็จะ เป็นที่ทานอาหารสำหรับ manager นะคะ แล้วก็เป็นที่ทานอาหารกลางวันเช้ากลางวันเย็นนะคะของทุกๆคนนะคะ นอกจาก dining area ด้านล่างก็สามารถขึ้นมาทานข้างบนได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะที่ Shine Hotel นะคะ ยังมีวิวสวยๆ เห็นทะเลแบบนี้นะคะ ซึ่ง อันนี้นะคะก็จะเป็นด้านนอกส่วนของ rooftop ที่นักเรียนก็สามารถมานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ ด้านนั้นเป็นทะเลค่ะทุกคน แล้วเขาก็จะมี signature นะคะ เป็นรถจิปนี่เนาะ นะคะ แล้วก็ถ้าทุกคนมองลงไปตรงนี้ นะคะนี่ อาคารนี้นะคะจะเป็นในส่วนของอาคารเรียน ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมนะคะ ว่าหน้าตาของอาคารเรียนของ Joyful เป็นยังไงนะคะ และนี่ก็คือเป็นหนึ่งใน signature ของเมืองเซบูนะคะ นั่นก็คือ จิปนี่นะคะ ขึ้นไม่ได้แต่พามาให้ดูได้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่าที่ต่อไปที่เราจะไปคือจะเป็นที่ไหนในส่วนของ Joyful Education ค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะคิมก็อยู่ในโซน Kids Room นะคะสำหรับครอบครัวนะคะที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะคะ ก็สามารถจะมาใช้บริการในส่วนของ Kids Room นี้ได้นะคะ มีของเล่นนะคะ ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ตู้เย็นค่ะทุกคนเขามีตู้เย็นด้วยนะคะ มีร้านค้านะคะช้อปปิ้งได้เนาะแล้วก็มีเครื่องครัวนะคะที่คิมคิดว่าน้องๆต้องชอบมากแน่นอน หรือจะมาเล่นซ่อนแอบกันในบ้านหลังนี้ก็ได้นะคะ และที่สำคัญอันนี้น่ารักมากทุกคน ดูสิเป็น mini armchair นะคะที่แบบ น่ารักจริงๆ ดูสินะคะ แล้วก็นี้เดี๋ยวรอต่อนะคะ เนื่องจากว่ามันน่าจะถล่มลงมานะคะ แล้วก็จะมีโซนอ่านหนังสือด้วยนะคะ ซึ่งโซนอ่านหนังสือโซนนี้ก็เป็นหนังสือเกาหลีซะส่วนใหญ่ นะคะ ก็ใครอยากได้ภาษาเกาหลี Kids Zone ที่ Joyful ก็ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะคิมก็อยู่ในอาคารเรียนของ Joyful Education เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนะคะ หลังจากที่พาทุกคนทัวร์มาทั่วโรงเรียนแล้วนะคะ และตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปทัวร์ในโซนของห้องเรียนของที่นี่นะคะ มีทั้งห้องเรียนเดี่ยว ห้องเรียนกลุ่มนะคะ เราจะไปดูกันค่ะว่าหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ โซนนี้นะคะจะเป็นโซนส่งผ้าซักนะคะ ก็คือ Laundry Service นะคะ มาส่งได้กี่โมง รับวันไหนนะคะ ก็ดูจากตารางตรงนี้ได้เลย นะคะ แล้วก็ ที่ทีวีฝั่งนี้นะคะ จะมีในส่วนของตารางกิจกรรมนะคะ ใครมาเรียนแล้วอยากรู้ว่าสัปดาห์นี้หรือวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างก็ดูได้จากที่ตรงนี้เลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเรียนกัน ตอนนี้นะคะก่อนที่เราจะไปดูห้องเรียนตรงนี้นะคะ เป็นจุด library ของโรงเรียนนะคะ สามารถมาหยิบหนังสืออ่านได้นะคะนี่นะคะ มีหนังสือภาษาอังกฤษหลายเล่มเลยนะคะ ที่น้องๆสามารถที่จะมาหยิบอ่านฆ่าเวลาระหว่างรอเรียนได้นะคะ นี่ เห็นไหมคะสีสันสดใสนะคะ แล้วก็ในโซนนี้ก็จะเป็นในโซนของ Academic Team นะคะ ที่เขาจะคอยตรวจตานะคะ ว่านักเรียนมาเรียนหรือยังอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ และนี่นะคะก็คือตัวอย่างห้อง one on one ของที่ Joyful Education นะคะ มี ศิลปะเต็มไปหมดเลยนะคะ เพิ่มเสน่ห์แห่งการเรียนรู้นะคะ ก็อาจารย์อาจจะนั่งตรงนี้นักเรียนนั่งตรงนี้ หรือนักเรียนนั่งตรงนี้ อาจารย์นั่งตรงนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ห้องเรียนนี้นะคะ จะเป็นห้องเรียนสำหรับนักเรียนที่โตหน่อยนะคะ ห้องก็จะค่อนข้างกว้างนะคะนี่ เห็นไหมคะกางแขนสองแขนนี่ก็คือสุดนะคะ แล้วก็เก้าอี้ใหญ่โต๊ะใหญ่นะคะ นักเรียนก็
นั่งตรงนี้คุณครูนั่งตรงนู้นคุณครูนั่งตรงนู้นนักเรียนนั่งตรงนี้นักเรียนนั่งนี้คุณครูนั่งตรงนู้นเอ้ย นักเรียนนั่งตรงนู้นคุณครูนั่งตรงนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ
ห้องค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ Open Air นะคะ มีแอร์ลงนะคะ แต่ว่าก็อาจจะร้อนหน่อยนะคะสำหรับนักเรียนไทยไม่ได้เป็นห้องปิดนะคะ ก็เป็นห้องที่ค่อนข้างใหญ่เลยแหละค่ะทุกคน เมื่อกี้นะคะเป็นห้องเดี่ยว one on one สำหรับคนโตแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นห้องเรียนกลุ่มค่ะ กลุ่ม 1 ต่อ 4 นะคะ ก็คือครู 1 คนต่อนักเรียน 4 คนก็จะใช้ห้องนี้นะคะ ก็ค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็มี decoration น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะสำหรับใครที่โรงเรียนนะคะ ก็จะมีคาบเรียนกลุ่มด้วย ก็อาจจะได้เรียนห้องหน้าตาแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่บนชั้น 2 นะคะ ซึ่งด้านหลังก็จะเป็นประกาศต่างๆนะคะ ที่นักเรียนสามารถที่จะขึ้นมาชั้น 2 เพื่อดูได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นในโซนของออฟฟิศนะคะ หากนักเรียนมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการเรียนนะคะ ก็สามารถที่จะขึ้นมาปรึกษาที่ห้องออฟฟิศนี้ได้นะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่หลายคนนะคะ คอยให้คำปรึกษาด้วยเช่นกันค่ะ นี้นะคะคิมอยู่ในโซนของ Study Hall ชั้น 3 นะคะ ของอาคารเรียนของ Joyful นะคะ ก็จะมีโซนให้นั่งอ่านหนังสือแบบนี้นะคะ มองวิวธรรมชาติค่ะ แถมมีอันนี้ด้วยนะคะ อุ้ย มันตั้งได้นะคะทุกคนนี่ เห็นไหมคะ ใครจะมาอัด TikTok นะคะได้ แต่ว่าแนะนำว่าอ่านหนังสือดีที่สุดนะคะ เพราะว่าที่นี่ต้องใช้ความเงียบนะคะ ทุกคนคะที่นี่นะคะก็เป็นห้องเรียนกลุ่มใหญ่นะคะ เพราะว่าจุนักเรียนได้ทั้งหมด 8 คนนะคะ บุผนังอย่างดีนะคะ ก็เก็บเสียงสุดๆนะคะ ใครจะหัวเราะจะกรี๊ดในนี้นะคะ คนข้างนอกไม่น่าจะได้ยินนะคะ เพราะว่าที่เก็บเสียงเขาสุดยอดมากนะคะนี่ก็เป็นห้องเรียนกลุ่มค่ะ